สวัสดีจ้า อีป่ายซื่ออีกเช่นเคยจ้ะพี่น้อง สวัสดีเช้าวันพุธครับผม มื้อนี้อากาศดีมาก ครึ้ม <laughs> พายุเข้าฝนตกคือเก่าพี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้าก่อนหมู่ก่อนผู้ใดเลยเด้นี่ เขาบ่ทันได้ตื่นอยู่ ผมกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย เมนูวันนี้ก็มีผัดเผ็ดปลาดุก แล้วก็น้ำพริกหมู ผัดน้ำพริกหมูใส่กะปินะครับผม แซ่บใส่คือเก่าพี่น้อง ตัวหลักเลย คือกระเทียม ประโยชน์มากมายกระเจี๊ยบ กินข้าว ผมสิบอกทุกครั้งพี่น้องว่า กระเทียม กระเจี๊ยบ ผักทุกอย่างมีประโยชน์ครับผม ฟ้าฮ้องพี่น้อง เดี๋ยวจะว่าไม่มีสาระอีก เล่าสู่กันฟังก่อน <coughs> ว่าสิเล่าหลายคลิปแล้ว เดี๋ยวเล่าคลิปนี้เลย พี่น้องอาจจะเห็น ผู้ใดที่ติดตามผมเนาะ ก็สิเห็นทุกอาทิตย์ หรืออาทิตย์เว้นอาทิตย์จะมีการกินกับพี่กับน้องในไต้หวัน คนไทยในไต้หวันนำกันเนี่ยครับ มาหากันมากินกัน หลายคนสิเห็นว่า มากันห้าหกคน ก็แล้วแต่ มื้อใดนัดกันหลายก็หลาย แล้วมานั่งกินกัน อาหารเยอะแยะมากมาย ประมาณนั้นครับ กินดีอยู่ดี บางคนมองมาว่า คือกินดีแท้เนาะ ทุกอาทิตย์เนาะ จั่งซั้นจั่งซี้อะ ถามว่ากินดีไหม ตามภาพรวมแล้วพี่น้องเห็นน่ะ มันก็ดีอยู่ แต่ว่าหนึ่ง เฮาบ่ได้กินแบบหรูหรา บ่ได้กินแบบ เขาเรียกอิหยังล่ะ คนอื่นมองมาอาจสิเห็นว่า โอ้ กินดีอยู่ดีเนาะ แล้วคนทางบ้านคือเป็นจั่งใดเนาะ กิน แต่ละครั้งที่กินกันเนี่ย พี่น้องแต่ละคนเนี่ยก็สิซื้อนู่นมาซื้อนี่มาหารกันแหน่จั่งซี้พี่น้อง คนละ 50 คนละ 100 <laughs> ประมาณนั้นล่ะ คนละ 50 คนละ 100 มันก็ได้หลายแล้วพี่น้อง มันก็เลยดูเหมือนแบบว่า โอ้โห กับข้าวกับน้ำหลายอย่างจั่งซี้ แต่จริงๆ แล้วน่ะ บ่ได้แบบว่าเลิศหรูเพอร์เฟกต์อิหยังเด้ครับ อย่างเช่นผมเนี่ย ไปตลาดซื้อปลา ซื้อปลามาย่าง ปลานิลตัวหนึ่งจั่งซี้ ปลานิลตัวหนึ่ง 70-80 บาทก็ซื้อมา พี่คนนี้ซื้อหมูมา 100 จั่งซี้ พี่คนนี้ซื้อไก่มา ไก่มา 100 จั่งซี้ แล้วก็ตำส้มตำ ส้มตำก็บักหุ่ง บักหุ่งฟรีแหมพี่น้อง นั่นล่ะ ผักเผือกก็เก็บเอาตามสวน มันก็เลยเบิ่งแบบอลังการงานสร้างไปจั่งซั้นล่ะครับ แต่จริงๆ แล้วน่ะ ผมบอกได้เลยว่ามันบ่ได้อาหาร บ่ได้เลิศหรูเพอร์เฟกต์อิหยังดอก เป็นอาหารบ้านๆ ธรรมดาธรรมดา แต่ว่าเรามากินรวมตัวกัน แล้วก็กลายเป็นแบบเหมือนดูดีดูอะไรไป แต่ว่าถ้าซื้อคนเดียวน่ะ มันบ่ไหวดอกพี่น้อง มันตายแล้วทุกอาทิตย์น่ะ รวมๆ แล้วมื้ออาทิตย์หนึ่งละ 400-500 1,000 จั่งซี้ 500 600 700 จั่งซี้ มันบ่ได้ครับ นี่ล่ะเขาเรียกว่า คนไทยฮักกัน ไปอยู่ไสก็โทรหากันจั่งซี้ เอาหยังมื้อนี้ คนนั้นเอานี่มา คนนี้เอานี่มา ก็เลยกลายเป็นแบบหลายๆ อย่างครับพี่น้อง มันก็เลยแบบ นั่นล่ะ อ่ะ ตามนั้นครับผม เดี๋ยวสิบ่เข้าใจกันว่า โอ้ย กินดีอยู่ดีหยังทุกอาทิตย์ บ่แม่นเด้อครับผม เนาะ โอเคจ้า สวัสดีจ้า